สวัสดีครับ ผมชื่อนาย THANAKORN TABONG ครับ ชื่อเล่นชื่อการ วันนี้ผมจะมาพูดสรุป lab 2ก็ให้ดูโจทย์ที่ผมคิดว่าน่าสนใจใน lab นี้ แล้วก็โจทย์ที่ผมคิดขึ้นมาเองที่คิดว่าควรเอาไปใส่ใน lab ครับ ก็อาจารย์เนี่ยจะให้เริ่มจากการเปิด Colab มา แล้วก็อธิบายเบื้องต้นเกี่ยวกับการสร้างฟังก์ชันครับ อย่าง lab ที่แล้วเนี่ยเรายังใช้ตัวพวกปริ้นพวกอะไรในการสร้างบ้านอยู่เลย แต่ lab เนี้ยเราเรียนเรื่องการสร้างฟังก์ชันครับ ก็เราจะต้องสร้างตัววาดหลังคามาก่อน แล้วก็ในตัวฟังก์ชันนี้ก็จะให้มันปริ้นหลังคาออกมา แล้วก็พอเราได้ใช้ฟังก์ชันเนี่ย มันก็จะออกมาเป็นหลังคาครับ แล้วก็ทำอย่างนี้ให้ครบทุกอันครับ พอเราได้ใช้ฟังก์ชันนี้ทั้งหมดเนี่ย มันก็จะปริ้นออกมาเป็นบ้านหนึ่งหลังครับ แล้วเราก็สามารถเอา 5 4 ตัวนี้นะมารวมเป็นฟังก์ชันเดียวได้ อย่างผมสมมติว่าเป็น doll house แล้วกันนะครับ พอเราได้ใช้ฟังก์ชัน doll house เนี่ย มันก็จะออกมาเป็นบ้านหนึ่งหลัง ไม่ต้องมาพิมพ์หลายบรรทัดอะไรอย่างนี้เลย ส่วน part 2เนี่ย อาจารย์จะให้เปิดตัวคล้ายๆ Word ขึ้นมา แล้วก็ให้เข้าไปในตัวเว็บไซต์นี้ครับ เรียกว่า Python Tutor ที่จะให้พอเราใส่โค้ดขึ้นไปเนี่ย มันก็จะอธิบายการทำงานแบบเรียงลำดับจากบนลงล่าง อาจารย์จะให้ใส่โค้ดตัวการสร้างฟังก์ชันนี้มา หลักๆเนี่ยโค้ดเนี่ยจะอธิบายระหว่าง global local ว่ามันมีความแตกต่างกันยังไง อย่างบรรทัดแรกเนี่ยผมสร้างฟังก์ชัน def popular in Thailand ขึ้นมา พอมาบรรทัดที่ 10เนี่ยมันจะข้ามเพราะว่าเรายังไม่ได้เรียกใช้ฟังก์ชันตัวนี้กำหนดตัวแปร size ให้เท่ากับ 8,000 แล้วก็ปริ้นตัวแปร size เนี่ยให้เท่ากับค่าออกมาก็จะเป็น 8,000 ครับ แต่พอเราได้ใช้ตัวฟังก์ชันนี้เนี่ยอ้าวมันก็มีตัวแปร size เหมือนกัน แล้วถ้าเราปริ้นออกมามันจะกลายเป็นอะไร กลายเป็น 70 ครับ อันนี้ก็จะอธิบายเรื่องว่าระหว่าง local กับ global มันต่างกันยังไง ก็คือ local เนี่ยมันจะทำงานอยู่ภายในแค่ฟังก์ชันนะครับ เราจะไม่สามารถได้ใช้ตัว local กับตัว global ได้ อย่างผมลบไซส์ตัวนี้ออกไปเนี่ย พอเรา print size ออกมาเนี่ย มันจะขึ้น error ทันทีครับ เพราะว่ามันอยู่ใน local แต่ถ้าเราเนี่ยลบไซส์ตัว 70 ออก แล้วพอเรา print size อันนี้ออกมา มันจะออกมาเป็นค่า 8,000 ครับ เพราะว่ามันทำงาน global ก็คือแบบทั่วทุกมุมโลก ถ้าจะแปลง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับแล้ว part 3จะเป็น part ที่อาจารย์ให้ทำโจทย์เรียกว่า question 2 สิ อาจารย์จะให้ทำโจทย์ที่เอาจากแลบที่เรามาต่อยอดให้เพิ่มจากการปริ้นการ input การสร้างตัวแปรธรรมดาให้เป็นการสร้างฟังก์ชันครับ ก็เอาที่เรียนมามาประยุกต์ใช้ครับ ไม่ได้ยากมาก แล้วก็ ส่วนโจทย์ที่ผมคิดว่าน่าสนใจสุดเนี่ยก็เป็นโจทย์แรกเลยก็คือการสร้างบ้าน <laughs> ที่ทำให้ผมเห็นภาพว่าการสร้างฟังก์ชันการใช้ def เนี่ยมีการทำงานอย่างไร และทำให้ผมตื่นตาตื่นใจมากว่าแค่เราเนี่ยสามารถสร้างฟังก์ชันขึ้นมาใช้เองได้อย่างพวก input พวก print เราแค่เปลี่ยนชื่อมันแล้วก็ตั้งค่าให้มันอะไรประมาณนี้ทำให้ผมแบบเห็นภาพมากขึ้น ส่วนโจทย์ที่ผมคิดขึ้นมาเองก็เป็นโจทย์ที่มาจากแลบที่แล้วแต่เอามาประยุกต์ใช้ครับ ก็คือการหาค่า root ใดๆก็ตามครับ อย่างผม import ตัว math เข้ามาแล้วก็สร้างฟังก์ชัน input rt num ที่ย่อมาจาก root number และให้ตัวฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยรับค่าตัวแปรมา 2 ตัวแปรที่เป็นค่า float ก็ return ค่ากลับไปที่ตัวฟังก์ชันครับ ตัวฟังก์ชันนี้ก็จะมี 2 ค่า ค่า root กับค่า number แล้วผมมาอีกสร้างฟังก์ชันอีกก็คือ auto rt num ที่จะเอาฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยมาใส่ในตัวนี้ก็คือจะได้รันทีเดียว มันจะทำให้ครบจบในทีเดียวเลย แล้วก็กำหนดตัวแปรให้เป็น 2 ตัว เพราะว่าผมใส่ค่าฟังก์ชันนี้ไป 2 ค่า แล้วก็ให้คำนวณค่าออกมา ค่า root ออกมาปกติ แล้วก็ส่งค่ากลับไปที่ฟังก์ชัน แล้วก็ได้ใช้ฟังก์ชันครับที่อยู่ในตัวแปร a แล้วก็พิมพ์ออกมา ยกตัวอย่างผมใส่อยากให้มันติด root 3แล้วข้างในเป็น 27คำตอบมาเป็น 3ครับ อย่างถ้าเป็น root 2กับ 2เนี่ยคำตอบมาเป็น 1.1.4 ถูกต้องใช่ไหมครับ ใช่ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม พูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยขอบคุณครับ